เจองานยากนะ เจองานยากตอนนี้หมูเลยนะ เพราะว่า ตอนนั้นเคยแพ้เนาะ ตอนนั้นเคยแพ้
เอฟ ซี เอฟ ซี กล้วยทอดครับ เอฟ ซี กล้วยทอด
ตามเดินแล้วฮะ
สวัสดีแฟนเพจนะครับยามเย็นๆนะครับ เข้ามาดูตะกร้อเดี่ยวโต้ป๊อกเดียวนะครับเสกสรรทับทองนะครับอดีตทีมชาติไทยนะครับเจอกับเจ้าสนามนะครับ ศักดิ์บางพลีนะครับเหลี่ยมป๊อกเดียวนะสวนได้ทุกจังหวะนะฮะสวนได้ทุกอย่างนะครับ เกมสิบสามแต้มนะครับไม่มีเดียวนะครับเกมสิบสองนะครับเกมสิบสองแต้มไม่มีเดียวนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับเป็นตะกร้อจีบเหลี่ยมหน้าสนามนะครับเสกสรรทับทองเดินสายมานะครับ
เป็นไง
ฝั่งทางเจ้าถิ่นนะครับรับเหลี่ยมให้นะครับ
ตะกร้อกับแตก ตีหลินมานะ อ่าตีสามร้อยเลย
เสกมาแล้วใช่นะเสกสรรมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะเสกสรรทับทองตามหลังไปนะครับศูนย์ต่อสามนะครับ ฝั่งทางศักดิ์นะครับศักดิ์บางพลีเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าตะกร้อโต้ป๊อกเดียวได้ดีนะครับ มาดูนะฮะมาเจอเสกสรรทับทองนะเสกสรรก็ เคยเตะเหลี่ยมนี้บ่อยนะฮะ ดูนะครับว่าใครจะโต้ทนกว่ากันนะครับ ลูกนี้ออกนะฝั่งเสกสรรไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามแต้มนะครับ แต้มหนึ่งต่อสามนะครับ เสิร์ฟซ้ายให้ด้วยเสิร์ฟขวาให้ด้วยนะเสิร์ฟค้างไม่ถนัดนะสำหรับเสกสรรนะครับ ต่อลูกเสิร์ฟให้นิดนึงนะครับ เสิร์ฟหน้าขวาโอ้นะจังหวะนี้หยอดดีนะสำหรับทางด้านพิศักดิ์นะครับ
ห้าร้อย ห้าร้อยได้เล่นนะ
เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางด้านศักดิ์บางพลีได้เสิร์ฟนะครับ นี่นะเสกสรรเสกสรรทับทองนะครับดูเหมือนว่าจะดึงนะดึงหน้าเสือเล่นนะฮะเพราะว่าข้างในนี่เตะกันอยู่ที่ หกพัน บาทเองนะฮะ ก็เลยปล่อยแต้มให้ทางด้านศักดิ์บางพลีนะขึ้นนำไปสามต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าโต้ได้ดีนะฝั่งที่หันหน้ามานะครับ เสื้อสีฟ้าฝั่งโน้นนะนี่นะจังหวะโต้นะดูไว้นะศักดิ์บางพลีนะ ขึ้นชื่อว่าเป็นตะกร้อเดี่ยวป๊อกเดียวนะครับอืมนะฮะนี่นะจังหวะการโต้ทนนะครับ ดูกันไปยาวๆโอ้หยอดนิ่มแต่ว่ายังทันอยู่นะฮะ เจอยกหลังนะครับหยอดคืนบ้างเสกสรรโต้หลังออกนะ นี่นะมาแล้วนะฝั่งทางด้านบางพลีเจ้าสนามถือว่าเป็นเจ้าสนามนะฝั่งโน้นนะครับ
เหลี่ยมนี้เตะกันมาแล้วนะอย่าลืม
เคยเจอกันมานะครับเป็นฝั่งทางด้าน ของพี่เสกวาสนามา
เสกแพ้
แพ้ไปวะ
แพ้แพ้กับศักดิ์นี่แหละเตะเมื่อ
เอาปะ
โอ้ยเมื่อ หลายปีแล้วสองปีแล้ว
เอาปะ
เออเสกเตะโอ้ไม่ธรรมดานะ
เอาเลย
เออขนาดเอเอโรเอ็ดก็ยังแพ้นะตอนนั้นเนอะ
ล่ะ
เออถือว่า
คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับ
เจ้าบ้านศักดิ์คือเบอร์หนึ่งเลยนะ
ทางด้านศักดิ์บางพลีนี่เอาชนะ
เบอร์หนึ่งในนี้นะ
ของ เอาชนะทางด้านเสกสรรทับทองไปนะเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับเสกสรรนี่ก็พัฒนานะครับในเหลี่ยมป๊อกเดียวขึ้นมาเยอะนะครับ มาวัดกันนะครับชั่วโมงนี้นะว่าใครจะดูดีนะล่าสุดนี้เสกสรรก็เตะตะกร้อป๊อกเดียวอยู่ที่โน่นนะครับฝั่งทางประเทศเมียนมานะครับ ก็เอาชนะ ตัว เดี่ยวนะฮะนักเตะเดี่ยวระดับหัวต้นๆของทางเมียนมาไปได้นะครับค่อนข้างจะขาดรอยนะครับ มาวันนี้กลับมาแล้วนะมาเตะกับเจ้าสนามนะครับศักดิ์บางพลีนะครับ
ศักดิ์ก็เหมือนฟุตบอลนะเจ้าบ้านได้เปรียบนะ
ไม่กลัวศักดิ์ศรีแล้วนะครับทางด้านศักดิ์นะครับเพราะว่าเคยชนะมานะครับ ชิงเท่าไหร่ครับแอดคู่นี้คู่นี้ข้างในนี่ชิงอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับแต่ว่าราคาขานอกนี่ ทางด้านเสกสรรนี่ก็ลองไปค่อนข้างจะเยอะนะฮะทางทีมงานนะครับ เพราะว่าปล่อยแต้มนะปล่อยแต้มให้ทางด้านศักดิ์บางพลีนี่ ขึ้นนำนะครับ
มีมีผล
แล้วก็ต่อลูกเสิร์ฟให้ด้วยนะฮะเสิร์ฟฝั่งข้างไม่ถนัดนะเสิร์ฟขวานะเสกสรรนะครับ แต้มหนึ่งต่อสี่นะตามหลังห่างนะครับ นี่เสิร์ฟไปนะ โต โอ้โหนะเจอโยกซ้ายนะครับ
ทีเด็ดทีเด็ด
น้ำหนักนี่ดีนะฮะทางด้านของพี่ศักดิ์นะครับ โยกซ้ายบ้างขวาบ้างนะฮะ
นี่แหละจะไปพม่าคนนี้แหละคิวต่อไป
สนามอยู่แถวไหนครับสวัสดีนะฮะคุณโจร้อยล้านนะครับที่เข้ามารับชมสนามอยู่ เคหะบางพลีฝอเจ็ดนะครับ แชร์แล้วครับขอบคุณนะครับที่แชร์ให้นะฮะ รถเสียบ่ได้ไปแก้มือ กับแอดมินเด้เสียดายอี <laughs> ผมจะกลับแล้วนะฮะ เอฟ ซี พี่ชิดภูพันธ์ครับขอบคุณนะครับคุณลูกวเดชนะฮะ สนามปิดกี่โมงสนามน่าจะปิดประมาณสองทุ่มนะครับ คู่นี้ผมก็น่าจะไลฟ์สดเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับ คู่ของทางด้านอุ้มบางพลีกับคอบบางพลีไม่น่าจะได้ไลฟ์สดนะเพราะว่าผมต้องเดินทางกลับไปธุระนะครับขออภัยทาง เอฟ ซี ด้วยนะครับที่
ไปดันที่พม่ามานะเสกนะ
จะไม่ได้รับชมนะครับก็คอยดูนะไม่รู้ว่าใครจะถ่าย
นี่มันที่ฟอร์เจ็ดแน่เสก
ไลฟ์สดให้ดูนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มีผมคนเดียวนะที่ไลฟ์สดผ่านเพจนี้นะครับ
นี่มันฟอร์เจ็ดเคหะนะ
แต้มหนึ่งต่อสี่นะฮะเสกสรรนะเสิร์ฟ เข้าไปหยอด ตรงนี้นะโยงหลังไปนะพี่ศักดิ์นะครับโยงหลังคืนมาเสกสรรหยอดลูกนี้น้ำหนักเบานะครับมงไม่ข้ามนะ
ทีเด็ดทีเด็ดสมุทรปราการเจ้าบ้าน
ราคาไม่ถึงหรือเปล่านะสำหรับเสกสรรนะฮะแต่ว่าเคยเจอกันมาเนี่ยก็เป็นทางด้านศักดิ์บางพลีเอาชนะมาได้นะเมื่อสองปีที่แล้วนะฮะข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ข้อมูลจริงเลยมั้ยข้อมูลจริง
แต้มหนึ่งต่อสี่นะครับเสิร์ฟเข้าหน้าขวาลูกนี้ตรงตัวโดนมงเรียบร้อยนะครับ มาสวยอย่างนี้ก็โดนนะฮะ แอดมี มีเหลี่ยมหลาครับพี่ไม่มีนะผมไม่มีเหลี่ยมนะครับเพราะว่า เก็บขานะครับมาดูแล้วก็ไลฟ์สดให้แฟนเพจได้ดูนะ
ลูกจะไปกินในเงาคนเดียว
มีคนไลฟ์ต่อจากแอดบอกครับยังไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ยังไม่มองไม่เห็นเลยว่าใครจะไลฟ์นะครับ แต้มหนึ่งต่อสี่นะครับ ลูกนี้ออกนะฮะทางด้านเสกสรรทับทองไล่มาเป็นสองต่อสี่แล้วนะครับ ชิงเท่าไหร่ครับแอด ชิงอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับแต่ว่าราคาหน้าเสือนนี่ก็ พอได้เล่นนะขานอกนะครับพอได้เชียร์อยู่นะครับทีมงานของเสกสรรทับทองนะครับ แต้มสองต่อสี่นะครับ เสิร์ฟมา ลูกนี้โยกไปก่อนนะครับ เจอโยงหลังมานะเสกสรรต้องคอยประคองเกมก่อนนะเพราะว่าเจอฝั่งโน้นโยกนะฮะโยงหลังมาลูกนี้ตะก็ออกนะฮะ ฝั่งทางด้านเสกสรรนะฮะขยับไล่มาเป็นสามต่อสี่แต้มนะครับอืมนะรู้สึกว่าจะดึงราคาอยู่นิดนึงนะทางด้านเสกสรรนะครับ ได้ราคาก็เริ่มจะเอาแล้วนะฮะ เริ่มจะสู้ได้นะครับ บอกพี่ดำบางทีไลฟ์สดต่อครับแอด ทางนั้นพี่ดำนี่ให้ผมไลฟ์นะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมติดธุระด่วนนะต้องกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งให้พี่ดำไลฟ์นะฮะ แต้มสามต่อสี่นะพี่เสก เสิร์ฟไปลูกนี้โยงมาจังหวะห้าสิบห้าสิบนะครับไม่ปล่อยอู้นะ หยอดโยกหน้าซ้ายหน้าขวานะฮะ
โอ้ยลูกนี้วางกันยังยังกะ
หมดสิทธิ์นะครับวิ่งไม่ทันแน่นอนนะครับ
วางกับอะไรเนาะเทนนิสเนาะเทนนิสเนาะเทนนิสพาราดอนวางลูกวาง ยังวางกับลูกเทนนิส
แต้มสี่ต่อสามนะครับ เสิร์ฟเจอโยกขึ้นไปลูกนี้มงสวนเลยนะฮะ ทางด้านของพี่ศักดิ์นะครับนึกว่าเสกสรรจะโยกไปหน้าซ้ายนะวิ่งมานี่ถลำตัวแล้วนะ โดนมงสวนตัวไปนะฮะ ใช่นะฮะเจ็บเท่าไหร่ก็เตะนะฮะถ้าเหลี่ยมใสนะ แต้มสามต่อสี่นะครับเสกสรรนะเสิร์ฟไล่หน้าซ้าย ลูกนี้ซ้ายอีกทีนึงนะฮะแต่ก็ลงนะครับ ทักทายเพื่อนๆทั้งสี่ร้อยกว่าท่านแล้วนะที่เข้ามารับชมนะโอ้โหนะ แฟนคลับของเสกสรรทับทองนะ มีเยอะนะครับเข้ามารับชมอย่างล้นหลามนะแชร์ยาวไปนะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ขอบคุณครับครับผมไม่เป็นไรนะฮะ ก็ยินดีนะครับไลฟ์สดให้ดูนะฮะ แต้มสี่ต่อสี่แล้วนะตีเสมอเรียบร้อยเข้าหน้าซ้าย ลูกนี้โยงหลังไปก่อนนะปล่อยออกนะครับ นานๆ เสร็จเสกครับ ดูกันไปยาวนะครับเพราะว่าเสกสรรนี่ก็มีความฟิตนะครับเตะเป็นประจำนะเดินสายด้วยนะครับ ลูกนี้นะหยอดเสกสรรหยอดคืนไปโอ้โหนิดเดียวนะครับ ไม่ข้ามนะครับ น้ำหนักนะครับติดแถบขาวนะครับ เบอร์หนึ่งเหลี่ยมป๊อกเดียวใครแอด เหลี่ยมป๊อกเดียวนี้ตอนนี้ผมยังยกให้ทางด้าน เอ ร้อยเอ็ด อยู่นะครับเพราะว่า เอ ร้อยเอ็ด เนี่ยก็ ถนัดเหลี่ยมป๊อกเดียวนะโอ้นะโต้ได้เหนียวแน่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ห่างหายจากวงการไปนานนะสำหรับ เอ ร้อยเอ็ด นะครับ แต่เหลี่ยมนะครับอย่างเป็นทางการนะตอนนี้ผมยังยกให้ทางด้าน เอ ร้อยเอ็ด อยู่นะครับ ราชาป๊อกเดียวนะครับ แต้มห้าต่อสี่นะพลิกนำแล้วนะ เสิร์ฟมาหน้าขวาพิศักดิ์โต้ไปเสกสรรนะฮะ ยังคอยประคองอยู่โอ้โหหยอดดีนะยังทันลูกนี้หยอดไปโอ้โหนะฮะยังทันนะฮะฝั่งทางพี่ศักดิ์บางพลีนะ ลูกนี้หยอดตักหลังเท้าได้เสกสรรหยอดอีกทีนึงโอ้พลาดไปเองนะเสกสรรทับทองนะฮะ โอ้โหนะเจอความเหนียวแน่นของพี่ศักดิ์บางพลีนะครับ สุดท้ายนะครับทางด้านพี่เสกนี่พลาดนะครับ หยอดตัวเองนะครับ น้ำหนักขาดไปเยอะเลยนะ
ครับต่อห้าสี่ สามสองลง สามสองลงอะไรครับ ลองสองพัน ลองสองพัน
บอกครับให้น้องสาวไลค์ให้เบิ่งเนี่ยครับ เอฟ ซี ครอบแถวบ้านหลายครับอ๋อนะฮะ
ผมลองพันหนึ่ง เสื้อลายกับเสื้อลายจะมาเล่นกันยังไง ค่ายเดียวกัน
บอกแมงวันหลบแน่
เสื้อลายก็เสื้อลายนะ
<laughs> พี่โจ๊กบอกว่าหลบแน่อย่าไปเดินแถวนี้หน่อย
โจ๊กเออ
<laughs> แต้มหกต่อสี่แล้วนะทางด้านพี่ศักดิ์บางพลีนะครับขยับหนีออกไปนะครับ เจอความเหนียวแน่นของทางด้านพี่ศักดิ์นะครับ แต่ก็ต้องดูกันไปยาวนะแต่ก็ป๊อกเดียวนี่กำลังใครหมดก่อนนะโอกาสแพ้สูงเลยนะครับ จังหวะการโต้นะครับต้องรวดเร็วแล้วก็กำลังต้องเยอะด้วยนะครับ จังหวะสปีดนะครับ จัดเตะกับเสกต่อเสกศักดิ์สองแต้มหน้าได้เสียไหมแอด ใครนะผู้บ่าวลีโอนะฮะ
นี่นี่รอผมนี่พี่ชาติ
แต้มสี่ต่อหกนะครับ เสกสรรนะเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายนะครับโตมาลูกนี้ โยนย้อนสอนขึ้นมานะครับย้อนมาอีกแล้วนะเสกสรรต้องคอยประคองเกมก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้โดนโยกนะครับ นะลูกนี้สวยลูกนี้โดนนะฮะ มองมาจ่อๆสวยๆอย่างนี้นะโดนเสกสรรทำโทษแน่นอนนะครับ โยกไม่สุดนะครับมงนี่ก็จังหวะหน้าเน้นนะครับ หน้าเสือค่อนข้างจะแข็งนะครับสำหรับเสกสรรทับทองนะครับ แต้มตามหลังนะครับตอนนี้ก็ ยังเป็นต่ออยู่นะครับแต้มห้าต่อหกนะครับ ลูกนี้หยอดไปนะพี่ดำ พี่ศักดิ์นะครับโอ้พูดชื่อผิดแล้วนะ ลูกนี้หยอดดีนะครับหยอดหน้าซ้ายนะครับ นี่นะฮะจังหวะต้องทำให้ได้นะครับจังหวะเกมโยกนะครับ พี่พี่ลบลบมุมกล้องจังเลยนะครับขอบคุณครับ
จะออกตัวแล้วไม่มีเลยดิ
แต้มหกต่อห้านะครับ ตรงนี้เสิร์ฟโยงมา เนี่ยโยกมาสวยๆอย่างนี้โดนสวนแน่นอนนะครับ ทางด้านพี่ศักดิ์นี่น้ำหนักเบาแล้วนะครับโดนพี่เสกทำโทษนะครับ รู้สึกว่ากำลังจะแผ่วลงไปเยอะนะครับทางด้านพี่ศักดิ์บางพลีนะครับ จังหวะเกมโต้นี้เริ่มจะ เบานะครับเบาหน้าเน็ตอย่างนี้ก็โดนนะทางด้านพี่เสกนี่ก็มงสบายนะครับ แต้มห้าต่อหกนะครับ ตามหลังแค่แต้มเดียวนะเสกสรรนะครับ เสิร์ฟไล่หน้าขวาสุดไปโอ้โหนะเป็นแต้มนะครับ เสิร์ฟเอสนะครับพลิกเน็ตลงไปเลยนะครับตีเสมอไปเรียบร้อยนะครับ เป็นหกเท่านะครับ อยากไปเล่นมวยดองมวยรองแน่นอนคือสิได้รุ่นบ่ ก็มีโอกาสนะครับโอ้นะวันนี้มีตะกร้อหลายคู่นะอย่างมันนะครับ หน้าเสือแล้วก็กองเชียร์นี่ก็พอได้รุ้นนะพอได้เชียร์กันนะครับ แต้มหกเท่านะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้โตมานี่ฮะเริ่มจะมงเบาแล้วนะทางด้านพี่ศักดิ์นะครับมงไม่ถึงหลังแล้วนะครับมีแต่เกมหยอดแล้วก็อยู่กึ่งกลางนะครับ ทักทายเพื่อนๆทั้ง สี่ร้อยสี่สิบห้า ท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ แชร์ยาวๆไปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมในช่วงเย็นๆนะครับแต้มหกต่อหกนะครับหยอดหน้าซ้ายนะฝั่งถนัดของเสกสรรเนอนะโต้หลังมาโดนยกหลังคืนไปนะ โดนลูกนี้ออกนะครับ หยอดหน้าขวานะแต่ว่าน้ำหนักนี้ออกข้างนะครับ
เจ็บหนักครับตัวนี้มักจะเจ็บเจ็บเจ็บตัวเองครับตัวนี้
ราคา บ่ถึงพี่เสกจะเอาหรือเปล่าครับแอดหอนะฮะ ทางด้านพี่เสกนี่ก็สู้ราคารองไปอยู่นะปล่อยแต้มไปสามแต้มนะครับ ฝั่งทางด้านพี่ศักดิ์บางพลีนะครับนำอยู่หนึ่งแต้มนะครับ เป็น โอ้พูดภาษาอังกฤษมานะครับเดี๋ยวผม บอกให้นะเป็นทางด้านเสกสรรทับทองนะครับเจอกับทางด้านพี่ศักดิ์บางพลีนะฮะ ในเหลี่ยมตะกร้อป๊อกเดียวนะครับ เจอกันโต้จังหวะเดียวนะฮะ
ผมอ่านได้นะพี่
Who is playing with
ในประกันน่ะ
พิซซี่ ใครพบกับใครเหรอ
เขาบอกว่าอยู่ที่ไหนน่ะสนามสนามตะกร้อ
นี่เหรอ
ครับ
เขาว่าสนามอยู่ที่ไหนเหรอ สนามอยู่โอ้นะฮะมีชาวเมียนมานะมาแปลให้นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับสนามอยู่เคหะบางพลีนะครับเคหะบางพลีฟอเจ็ดนะครับ แต้มเจ็ดเท่าแล้วนะฮะ ไล่หน้าสายไปนะครับ ลูกนี้โยกมาเจอลูกหยอดเรียบร้อยนะครับ เอาละฮะเป็นฝั่งทางด้านเสกสรรทับทองนี่โยกบ้างนะฮะ คนหลายเสียบกันเนี่ยเด้อครับเป็นห่วงทุกท่านครับผมก็ ตอนนี้นะฮะก็ใส่แมสด้วยกันทุกคนเลยนะครับ แต้มแปดต่อเจ็ดนะครับ ลูกนี้มา โดนเลยนะฮะเริ่มจะแผ่วนะครับ จังหวะของทางด้านพี่ศักดิ์นะครับ ไม่น่าจะได้ซ้อมมานะครับนี่นะฮะโอ้โหนะเหงื่อเต็มตัวเลยนะทางด้านพี่ศักดิ์นะครับ เจอเกมโยกพี่เสกนะฮะเสกสรรนี่โยกในช่วงท้ายเกมนะครับ เริ่มจะแผ่วแล้วนะทางด้านพี่ศักดิ์บางพลีนะครับ แต้มเก้าต่อเจ็ดแล้วนะครับ ลูกนี้ยังทันอยู่เสกสรรหยอด เจอหยอดคืนไปเสกสรรยังตักหลังเท้าได้ลูกนี้หยอดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหนะยังเร็วนะโดนสวนมาสวนกลับไปโอ้นะนิดเดียวนะครับ ไม่ข้ามนะครับ ไม่ได้ดึงมันดึงเอง เอาละเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางด้านพิศักดิ์ได้เสิร์ฟนะครับ คู่นี้นะครับเคยเจอกันมาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับเป็นฝั่งทาง พิศักดิ์บางพลีนะครับเอาชนะทางด้านเสกสรรไปได้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นนะเสกสรรนี่ยังไม่ค่อยถนัดเหลี่ยมบล็อกเดียวนะครับ ตอนนี้พัฒนามาเยอะนะ ก็เลยไปไปมานะฝั่งนี้นะครับดูดีกว่าเยอะนะครับ จังหวะตะกร้อป๊อกเดียวนะครับ
ต่อสองสิบต่อสองสิบต่อสอง
โยกลูกนี้แล้วก็โยกลูกสวยมากครับลูกนี้ ได้ดีครับสำหรับพี่ศักดิ์ กล้วยทอด
แต้มแปดต่อเก้านะครับตามหลังอยู่แค่แต้มเดียวนะหยอดหน้าซ้าย ทันไหมยังตักหลังเท้าทันอยู่นะฮะ ลูกนี้โยกหลังนะฮะเสกสรรต้องคอยประคองเกมก่อนนะเพราะว่าโดนฝั่งทางศักดิ์บางพีโยกโดนนะฮะโยกคืนไปบ้างนะครับ โยกเขาไม่ตายนะฮะโดนโยกทีเดียวเรียบร้อยนะครับ ของผมเพจตะกร้อไฟเตอร์ ตะตะกร้อไฟเตอร์ ครับเข้าไปใน ใน เฟซบุ๊ก อ่ะแล้วก็พิมพ์ตะกร้อไฟเตอร์เข้าไป ทักทายเพื่อนๆทั้งห้าร้อยกว่าท่านแล้วนะโอ้โหนะ เอฟ ซี ทางด้าน เสกนะครับทางด้านพิเศษนะครับ อดีต ทีมชาติของเรานะครับวันนี้เดินสายมานะครับทางด้านบางพลีก็รับเหลี่ยมให้นะฮะราคา หน้าสนามนะครับอยู่ที่ฝั่งละ สามพัน นะฮะแต่ว่า เล่นราคาขานออกไปก็ร่วมหมื่นเหมือนกันนะครับ พี่ศักดิ์จะหมดแรงก่อนใช่นะตอนนี้ทางด้านพี่ศักดิ์นี่ รู้สึกว่า เหงื่อเต็มตัวแล้วนะฮะเริ่มจะล้านะครับจังหวะการเดินดูนะฮะโอนเอ็นไปมานะครับ ถ้าฟิตไม่ถึงจริงๆนะเหลี่ยมป๊อกเดียวนี้โอ้โหนะฮะ โอกาสที่จะแพ้สูงนะครับ เพราะว่าต้องใช้ความรวดเร็วนะแล้วก็กำลังด้วยนะจังหวะสปีดตัวนะครับ ลูกนี้โยงหลังมานะฮะพิเศษยอดนี่นะ ก่อนหน้านี้นะแกวิ่งทันนะครับ หยอดไปตอนนี้ยืนมองแล้วนะค้ำสเอลนะครับ อาทิตย์หน้าเจอ อะไรเนี่ย เจออ้วนหนึ่งบางชั้นจะไปเยี่ยมสนามนี้ครับยินดีต้อนรับครับพี่อ้วนบางบางเลนนะ หาเหลี่ยมให้ด้วยครับต้องทักทางด้านพี่พี่ดำนะพี่ดำบางพลีนะครับเป็นโปรโมเตอร์จัดให้นะสนามฝอเจ็ดแห่งนี้นะครับคุณจักริดนะครับ ทักเฟซไปเลยนะครับเดี๋ยวแกลงรายการให้นะครับ แต้มสิบต่อแปดนะครับเสิร์ฟไปนะเสกสรรโยกนี่นะฮะ ท้ายเกมมานี่เป็นฝั่งทางด้านเสกสรรนี่เป็นคนโยกแล้วนะครับ ตอนแรกๆนี่ทางด้านพี่ศักดิ์นะครับเป็นคนโยกเสกสรรนะครับต้นเกมนะครับ ช่วงหลังๆมานี่โดนเขาโยกนะครับ ไอชิดไปเตะสายเมื่อนี้ก็ผมก็มานี่ละสนามฟอร์เจ็ดนะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อแปดแล้วนะ ลูกนี้นะ โดนสวนไปยังทันอยู่นะโยกหลัง ยังโต้ได้อยู่นะ หยอดลูกนี้สวนมาเข้าหน้าซ้าย โยกคืนมาหน้าซ้ายเหมือนกันนะครับมงออกไปเองเกมนะเป็นฝั่งทางด้านเสกสรรทับทองนะครับเอาชนะทางด้านพี่ศักดิ์บางพลีไปได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะทั้งห้าร้อยสี่สิบสองท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะเวลาผมไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมนะเป็นช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ผมจะนำคลิปใหม่ๆไปลงให้ดูนะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ ตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับคู่ต่อไปอุ้มบางพลีนะครับเจอกับคอปบางพลีนะเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์นะครับ ดูก่อนนะเวลาผมทันหรือเปล่านะครับถ้าทันก็จะไลฟ์ให้ดูต่อนะถ้าไม่ทันก็น่าจะเป็นคู่สุดท้ายนะครับขออภัยทางแฟนๆ เพจด้วยนะครับ ตัดไลฟ์สดไปก่อนนะสวัสดีนะครับ